ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับวันนี้เกษตรมหาสมบัติรับจ้างฉีดยาในนาข้าว วันนี้ ฉีดกองหลังบวกจีแอนการ์ดนะครับทีมงานของเราก็กำลังผสมยาอยู่นะครับ เจ๊ ยุภาพรนะครับ กำลังผสมยา กองหลังนะครับ อันนี้ทีมงานของเรานะครับทีมงานเกษตรมหาสมบัตินะครับผม อันนี้ผสมจีแอนการ์ดนะครับ
ใส่3 ขวด
นา10 ไร่ใช้กองหลัง3 ขวดบวกจีแอนการ์ด250 ซีซี 1 ขวดนะครับ ฉีดหลังหว่าน 0-4 วันนะครับคุมเลนในนาข้าวกำจัดหญ้าดอกขาวข้านกในนาข้าวนะครับ อันนี้ทีมงานของเรานะครับวันนี้วันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะครับรับจ้างฉีดยาในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้กำลังผสมยาอยู่นะครับ นา10 ไร่ใช้กองหลัง3 ขวดผสม จีแอนการ์ดขนาด250 ซีซี 1 ขวดนะครับฉีดบนพื้นที่ 10 ไร่นะครับผม ครับสักครู่นะครับเราจะทำการฉีดยาคุมฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับกองหลังผสม จีแอนการ์ดนะครับฉีดหลังหว่าน 0-4 วันนะครับไม่ควรเกิน 4 วันนะครับผม อันนี้เรากำลังเทยาใส่ถังอยู่นะครับ สักครู่นะครับเราจะทำการฉีดนะครับ อย่าลืมนะครับเกษตรมหาสมบัติรับจ้างฉีดยาในนาข้าว ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นะครับ สักครู่นะครับเราจะทำการ บินนะครับ อันนี้จะเป็นนาในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ฉีดพ่นไปแล้วนะครับ20 ไร่นะครับคุมเลนในนาข้าวนะครับตอนนี้เรากำลังจะ เทยาลงในถังฉีดนะครับในโดรนของเรานะครับกองหลังบวกจีแอนการ์ดนะครับคุมเลนในนาข้าวดีสุดยอดมากนะครับ วันนี้นักบินของเราท่านอบต.เบิร์ตนะครับผู้เชี่ยวชาญ ด้านการฉีดยาทั่วราชอาณาจักรนะครับแต่วันนี้ฉีดที่ร้อยเอ็ดนะครับ <laughs> ระดับมืออาชีพนะครับ โปรโมทครับ
โปรโมทครับ
โปรโมทนักบินครับ <laughs> อันนี้ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยนักบินนะครับ
บุญมาครับ
คุณบุญมานะครับ ทำอะไรก็ต้องมีผู้ช่วยนะครับมีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วย อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็มีผู้ช่วย ดูได้ที่ ช่อง YouTube เกษตรมหาสมบัตินะครับผม ต้องการสั่งสินค้านะครับ 099-4259442 นะครับ ต้องการยาคุมเลน ไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้นะครับ ต้องการคุมเลนนะครับกองหลังบวกเจียนกาด สู่รันเวนาข้าวแล้วนะครับบนพื้นที่20 ไร่นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ